สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นะครับพระธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ วันนี้เรามาเย็นๆนะครับ ถ้ามากลางวันมันคนเยอะนะครับ วันนี้ผมขอเดินทางมาแบบเงียบๆนะครับ เรามากันแบบเงียบๆเรามาซุ่มเรานะครับ มาขอนะครับ ไหว้นะครับ บางคนก็เดินทางมาก็จะมาเสี่ยงโชค เสี่ยงเซียมซี มาไหว้พระจุดธูปเทียนนะครับ จุดนี้นะครับ มาได้ครับดอกไม้ไหว้พระนะครับ คงไม่ต้องบอกนะครับตำนานนะครับของข้าวน้อยนะครับ ของข้าวน้อยข้าแม่นะครับ อันดับแรกเราก็จุดธูปเทียนก่อนแล้วกันนะครับ ขอพรนะครับ ไหว้พระคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมาเลยนะครับ ไม่ได้ติดขากล้องมาเลย ด้านในจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้พระแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ปักธูปนะครับ โอ้ ตกใจหมดเลย อะไรร่วง นี่ เป็นพระพุทธรูปนะครับ เก่า มองดูนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงปกปักรักษานะครับ ดลบันดาลนะครับ ให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม ก็จะมีตู้รับบริจาคนะครับ ดอกไม้ไหว้พระไปแล้วนะครับ เราก็ดูกันด้านนอกนะครับเพราะเคยเข้าไปด้านในนะครับ มาก็จะมีนะครับมาไหว้ด้านในนี้นะครับ ขอพรนะครับมาไหว้ตำนานเล่าขานอันยาวนานนะครับของข้าน้อยนะครับ ซึ่ง สมัยก่อนนะครับมีผู้ชายนะครับชื่อ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ มาไถนานะครับแม่เอา ข้าวนะครับมาส่งก็บอกว่ากล่องข้าวมันเล็กนะครับ เจดีจะเอียงนิดนึงนะครับทำนี่เป็นการทำเจดีนะครับก่อนที่จะ ทำให้แม่นะครับ หลายคนจะเดินทางมาที่นี่นะครับมา ขอโชคนะครับ โดยการเสี่ยง CMC นะครับพอเสี่ยง CMC ได้ก็จะนำหมายเลขที่ได้นะครับ ไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับไปลุ้นไปเสี่ยง ผมเห็นเลขนะครับผมมองไปผมเห็นเลขนะ เห็นตัวเลขอยู่ในธาตุเลยนะครับนั่น นี่ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมนี่76นะครับ76 70โอ้ อันนี้ท่านผู้ชมอย่าว่าผมแบบบางคนว่าอะไรมองอะไรก็เห็นเป็นตัวเลขหมดนะครับ เห็นจริงๆนะครับนนเห็นจริงๆ นู่น เรามาขอโชคนะครับ705 705 76นะครับเหมือน765 675เลยนะครับนั่นๆชัดเลยนะครับนั่น เห็นจริงๆนะครับเห็นจริงๆท่านผู้ชมลองดูนะครับมือผมสั่นนิดนึงนะครับมือผมสั่นนิดนึง นี่ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว765นะครับ765นี่ บางทีก็เหมือน70นะครับเห็นจริงๆนะครับท่านผู้ชมดูนะครับดูเห็นจริง อยู่ที่ พระธาตุนะครับ แม่ผมมองดูไงก็เป็น76นะครับ76 75นะเลข7นะครับเนี่ย ชัดเลย เดี๋ยวเราจะไปเสี่ยง CMC กันนะครับไปเสี่ยง CMC ไปเสี่ยง CMC ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ 76นะครับ 765ท่านผู้ชม เห็นเหมือนผมไหมครับ เห็นเหมือนผมก็ นี่นะครับ เป็นตำนานนะครับ ตามนี้เลยนะครับตำนาน พระธาตุทอง อำเภอเมืองยโสธรนะครับ พอมาช่วงเย็นนะครับปกติคนจะเยอะนะครับคนเยอะทั้งวันนะครับ คนเยอะทั้งวันเลย เดี๋ยวเราไปเสี่ยง CMC กันดีกว่า ว่าจะได้เลขตัวไหนกลับไปนะครับ เสี่ยง CMC กันนะครับ ขอโชคพึ่งพาบุญบารมีนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขนะครับ จะลองเขย่าดูนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับแต่ว่าผมเห็นตัวเลขแล้วนะครับ เห็นตัวเลขแล้วแหละ76 76 75นะครับอยู่ที่ธาตุนะครับอยู่ที่พระธาตุ คอยดูตัวนี้มันจะออกตัวไหนนะครับ เอา ตัวแรกนะครับ โอ้ ปาฏิหาริย์นะครับ5นะครับ ตัวแรก5นะครับ5เอา5อะไรนะครับ เดี๋ยว ลองอีกนะครับ5อะไร5อะไรนะครับ เอา โอ้ มาไงนี่ครับนี่19 <laughs> 1961 519 561 โอ้ย เลขนี้เพิ่งออกไปนะครับ ออกไปยังไม่นานด้วย เพิ่งออกนะครับ 519 516 ท่านใดชอบนะครับ ท่านคงให้แล้วนะครับ 5 นะครับ 56 56 156 นะครับ 156 156 นะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่พระธาตุนะครับ 67 นะครับ เห็น 67 ชัดๆเลย ทราบว่าแถวนี้มีเลขไหมครับ ส่องเลขในองค์พระสิ เพื่อจะเห็นตัวเลขนะครับ ดูที่หน้าของท่านสิครับ บางคนอาจจะเห็นนะครับ บางคนเห็นแบบในตัวเลขขึ้นอย่างนี้เนี่ยนำไปซื้อนี่ถูกเลยนะครับ ที่ผมไปมาหลายๆคลิปหลายๆที่นะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับ ว่าเห็นเป็นตัวไหน เลข 7 นะครับ 7 นี่ชัดเลย ผมเห็น 7 เห็นจริงๆนะครับ เห็นจริงๆ ไม่ได้โกหก ว่าเห็น 7 ก็เห็น 7 เหมือน 57 นะครับนะ เหมือน 57 นะครับ เหมือน 57 นี่ อยู่ที่ปลายนิ้วผมนะนี่ 57 ที่ปลายนิ้วผมนี่ โอ้ย 57 ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ เอาลองไปนำไปลุ้นนะครับ ชอบคลิปไหนก็นำคลิปนั้นไปซื้อเลยนะครับ โอ้ หลายตัวนะครับ ตัวเลขนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลข CMC ไม่ว่าจะเป็นเลขที่เจดีย์นะครับ เห็น 776 นะครับ ผมเห็นที่นู่น 76 765 มาเสี่ยง CMC ได้ 165 อีกนะครับ 615 แล้วมาตรงนี้เห็น 75 อีกนะครับ นี่ เห็นจริงๆนะครับ เห็นจริงๆ นี่ 75 นี่ชัดเลยนะครับ นี่ เอาตามนั้นเลยนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เดี๋ยวตัวเลขยังไงเราจะสรุปให้อีกครั้งนะครับ เดินทางไปที่ไหนนะครับ สวัสดีครับ